สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ และเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์ pia nuch นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้ pia nuch ก็เอาดอกแคคตัสสวยๆมาให้ดูกันนะคะ จะได้เพลินๆไปค่ะ แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ้าว มีเข้ามาแล้วหนึ่งท่าน ขอบคุณนะคะ ชมดอกแคคตัสสวยๆเลยค่ะ สีชมพูสวยงามนะคะ แล้วเขามีหลายสีมากมายค่ะ แต่ช่วงนี้ก็จะออกแต่ดอกชมพูใหญ่ๆนะคะ ชมพูเล็กๆที่บ้าน pia nuch ยังไม่ออกเลยค่ะ ชมเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันเช้าๆแบบนี้ทุกวันนะคะ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ส่งกำลังใจกันทุกวันนะ เราต้องทำการบ้านกันทุกวันค่ะ เพื่อเขาจะได้ส่งการมองเห็นของเราค่ะเราต้องไลฟ์บ่อยๆ เขาจะได้ <laughs> YouTube ก็จะได้เห็นใจเนาะ เปิดการมองเห็นให้เรา เพิ่ม Subscribe ให้เรา เพิ่มคนติดตามให้เรา คนติดตามซึ่งมีอยู่น้อยนิดค่ะ ไม่มีขยับเลย ก็เลยต้องขยันหน่อยนึงค่ะ ชมดอกแคคตัสไปเพลินๆก่อนนะคะ เอ้า <laughs> ฮัลโหล สวัสดีจ้า Good morning Bo how are you? สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณน้อง เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะเรา <laughs> มีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่เนี้ย เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาไม่เป็นไรเนาะ พี่ก็ยึดหลักเธอขยันค่ะ เขาจะได้เปิดการมองเห็น <laughs> จะได้ขยับขึ้นมาบ้าง ปฏิบัติงานเสร็จแล้วก็ขึ้นไลฟ์ <laughs> ปฏิบัติงานเสร็จแล้วก็ขึ้นไลฟ์ค่ะ เนาะเช้าๆ งานแม่บ้านเนาะจุกจิกจุกจิกจุกจิกสารพัดกว่าจะทำความสะอาดกว่าจะกินกาแฟเสร็จกว่าจะโอ้สารพัดค่ะอ่ะบ่นบ่นบ่นใช่ค่ะ ดีกว่าไม่มีคนดู วันละนิดละหน่อยก็ยังดีค่ะ ได้เพิ่มมาวันละคนละคนก็ยังดี ก็ยังดีไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะเราก็ต้องไปวิ่งหาซับเนาะกว่าจะได้1,000คนโอ้ตอนนี้เขาสบายเลยนะเขาเปิดการมองเห็นอย่างเงี้ยสะดวกสบายมากเลยเนาะไลฟ์ตั้งใช่เราไม่ต้องวิ่ง ใช่ สมัยก่อนเราต้องเนาะวิ่ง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  สวัสดีค่ะคุณยายโฉม ขอบคุณนะคะ มันเป็นกำลังใจค่ะเอาใช่ ถูกต้อง เอาที่นี่แหละ พี่ก็ เอาที่พี่มีเวลาพี่ก็เหมือนขึ้นไลฟ์แหละ ใช่ ขี้เกียจก็นอนวันขยันก็ลุกขึ้นมา ก็ได้เพิ่มวันละคนละคนค่ะ ขอบคุณคุณยายโฉมนะคะ ใช่เนาะเนาะยายเนาะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมีเวลาก็ขึ้น ได้มีหมู่มาลมเนาะได้คุยนำหมู่บ่คือสมัยก่อน คือยายเว้าล่ะเนาะเฮาโอ๊ย ไปแต่ตี 1ตี 2ยังไม่ได้หลับได้นอนก็สิได้1,000คนเนาะโอ้กว่าสิได้4,000ชั่วโมงอีกเนาะบ่ได้หลับได้นอน โอ้เดี๋ยวนี้สบายกว่าเก่าเยอะบ่ต้องไปวิ่งหาคือเฮาแต่ก่อนเนาะยายเนาะแต่ก่อนเฮาต้องวิ่ง <laughs> วิ่งวิ่งผู้ใดขึ้นก็เอาหน้าสะลอไปเนาะ <laughs> สิได้ซับโอ้ยเดี๋ยวนี้สบาย เปิดไลฟ์มองเห็นก็สบายแล้วเนาะสบายหลายอุ้ยเสียงอาจจะเข้าเนาะอ่ะปิดก่อนให้เครื่องนี้มันเข้าไป ค่ะนี่เวลาก็ขึ้นโอ้ยส่วนมากเนาะก็คือกันละยายเอ้ยเวลาหลายโพดมีแต่นอนก็นอน สวัสดีจ้า น้องโบจากคุณยายโฉมนะคะ ยายโฉมสวัสดีค่ะ จากโบวี่นะคะ ก็สิได้เปิดเนาะการมองเห็น คนก็เห็นก็สิได้เข้ามาเบิ่ง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะ ถูกต้อง เออ แมนแมนโอ้ ยายความจำดีเนาะน่าถูกต้องถูกต้อง เนาะ ขนาดขึ้นไล่ได้ยังบ่มีผู้ใดมาหาเลย กว่าสิโอ้ย กว่าสิได้4,000ชั่วโมงเนาะ อดตะหลับคับตะนอน แถมของ pia nuch โดนงูกินหางอีกต่างหาก เพราะว่าความที่เรา ทำแต่คลิปเราไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไง เพราะว่า ตอนนั้นเราไม่ได้ไลฟ์เนาะเราก็ทำแต่คลิปคลิปลงไงพอถึงปีแค่นั้นล่ะ โอ้โหเขาตัดหางไปจาก3,000กว่าชั่วโมง กลับไปเมืองไทยไปดูเหลืออยู่1,600ชั่วโมงค่ะ ก็หลังจากนั้นน่ะ ก็ขึ้นเลยค่ะ ไลฟ์ตลอดเลยทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ โดนตัดไปกับ1,000ชั่วโมง เยอะค่ะ ใช่ สมัยก่อนเนาะอ่ะบ่นบ่นกันอีกแล้วยากกว่าสมัยนี้เยอะ โอ้สมัยนี้อ่ะสบายอ่ะ สมัยเราเนาะตอนสมัยนั้นอ่ะยาก ใช่500ก็ขึ้นได้ ตอนนี้50คนก็ขึ้นไลฟ์ได้แล้ว ถูกต้องค่ะยาย โอ้ของพี่อ่ะ โอ้ ของพี่2 ปีกว่าเลยนะโบ เพราะว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์พี่ไม่ได้ทำอะไรไง พี่ก็ลงแต่คลิปคลิปลงมั่งไม่ลงมั่ง ก่อนที่พี่จะรู้ว่าพี่โดนตัดหาง พี่กลับเมืองไทย พี่ก็คิดว่าพี่ได้อ่ะ3,000ชั่วโมงแล้วก็แค่เดี๋ยวไปเมืองไทยก็น่าจะอีก600ชั่วโมงก็จะหมดใช่ไหมตอนเช็คตอนแรกเนาะ พอกลับเมืองไทย2 ปีที่แล้วเป็นไง ไปเช็คดู เหลืออยู่1,800ชั่วโมงอ่ะ โบจาก3,400อ่ะ มันตัดเขาตัด กินหางไปอ่ะ ก็หลังจากนั้นไงพี่ก็ ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนมีเวลาพี่ไลฟ์ไปเที่ยวตรงไหนพี่ไลฟ์แล้วก็ตั้งกลางคืนพร้อม ทีนี้พออยู่เมืองไทยพี่ก็ไลฟ์กลางคืนใช่ไหม ไลฟ์วันคืนละ6 ชั่วโมงแล้วกลับมานี่พี่ก็ไลฟ์พี่ก็เปิดต่อ อยู่น่าจะประมาณเกือบ3 เดือนนะถึงจะได้คืนนะ บน <laughs> บนเด็กใหม่นะ <laughs> ใช่ ใช่ของพี่นานเลยนะ สอง 2 ปีกว่าน่ะพี่ถึงจะได้ผ่านอ่ะ ใช่2 ปีกว่า เพราะว่าไอ้เราก็คิดว่าเราก็เช็คดูได้3,000กว่า3,000กว่า ที่ไหนได้ พอลืมเช็คไปไม่นานอ่ะ โดนตัดอ่ะ วันละ6 ชั่วโมง วันละ10 ชั่วโมง วันละ20 ชั่วโมงอ่ะ เหลืออยู่1,800ชั่วโมงอ่ะ คิดดู โอ้โห ตกใจเลย แต่เป็นความโชคดีนะ เพราะว่า ขอเอ่ยชื่อใหม่โอซาก้า เขาเป็นเด็กน่ารักนะเขากระตุ้นพี่นะ เขาบอก pia nuch ขึ้นเลยขึ้นขึ้นเดี๋ยวใหม่โอเคเดี๋ยวใหม่จะไปแขวนให้ใหม่โอซาก้าค่ะเป็นคนกระตุ้นพี่ตลอดเวลานะกระทุ้งพี่ทุกวันเลยนะขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง <laughs> ถ้าไม่งั้นพี่คงไม่ถึงค่ะ ใช่ ใช่ถูกต้องถูกพี่อะนานมากคนอื่นเขาขึ้น คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วรุ่นเดียวกันน่ะ เขาไปกันหมดแล้วเพราะว่าพี่ไงไม่แล้วช่วงนั้น ใช่นานมากแล้วพี่ขายของด้วย พี่เนาะพี่ก็เปิดร้านอาหารเนาะพี่ก็ไม่มีเวลาไงทำมั่งไม่ทำมั่งถ้ามัวไปไลฟ์อยู่ได้ไงลูกค้ารอรออยู่เนาะก็ไม่ขึ้น พอน้องเขากระทุ้งอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น pia nuch อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไลฟ์โดนตัดไปเหลืออยู่1,800 ชั่วโมงโอ้ตกกระจาย <laughs> ตกกระจายเลย <laughs> อยู่นั่นแหละ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกทุกท่านเลยค่ะขอบคุณคุณยายชมขอบคุณโบค่ะ แค่เขาเปิดให้เราเนาะมีคนเข้ามาดูเรานี่ก็ว้าว ก็โอเคละ ตอนนี้ก็ โทษเอาปิดหน้าต่างก่อนร้อนตอนนี้ก็คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะไม่ได้ไปไหน นอกจากนี่แหละไลฟ์นี่แหละ ตั้งในบ้านบ้างนอกบ้านบ้างอัพโหลด วิดีโอบ้างวันนี้หาวิดีโอที่ถ่ายไว้ไม่เจอค่ะก็เลยเอาดอกแคคตัสมาอีกแคคตัสออก ตามถนน บ้านพี่นะสองข้างทางนะเต็มไปหมดเลยอ่ะ สวยสวยสวย พี่แล้วก็เป็นทาสแคคตัสเลย สวยจริงๆ ต้องบำรุงกำลังก่อนนะคะ เช้าเช้ามาพี่ก็นะ ลุงเปียชงกาแฟ ลุงเปียถ้าลุงเปียชงนี่จะเป็นกาแฟโบราณใส่นมข้น ถ้าของพี่เองพี่ก็ใช้เครื่องเป็นแคปอะเนาะเป็นคาปูชิโน่แล้วก็ขนมปังนิดๆถ้าลุงเปียก็เป็นกาแฟโบราณแล้วก็เป็นอาหารชุดใหญ่เลยนะแต่ของพี่นิดๆหน่อยๆแต่พี่ก็ต้องเสริมด้วย <laughs> เอนชัวกับโปรตีนค่ะต้องกินตามโอ้สวัสดีค่ะป้าดาขอบคุณนะคะ สวัสดีโรสสบายดีขอบคุณค่ะโรสขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณป้าดาด้วยค่ะ ขอบคุณป้าดานะคะป้าดาบ้านทุ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเนาะผู้สูงอายุต้องบำรุงกำลังด้วย สารอาหารเพิ่ม pia nuch กิน Ensure กับโปรตีนของยี่ห้อแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งทุกวันค่ะ ไม่งั้นก็ โอ้ เหี่ยวเฉา ก็เลยต้องทำตัวให้มาสดชื่นหน่อย เย็นๆก็ไปเต้นอยู่หน้าบ้าน โรสไม่ใช่แอปเปิลนะ ยังเป็น potato อยู่ ยังเป็น potato ยังมีนิดๆอยู่ If apple then mean ฮู้กลิ้งไปเลยใช่ไหม rolling rolling <laughs> สวัสดีค่ะป้าดาจากโรสนะคะ ป้านุชยังเป็น potato อยู่นะ ยังไม่เป็นถึงแอปเปิลค่ะ อ่า <laughs> No, no, potato, potato, not an apple. <laughs> อ่ะพี่เปียเห็น พี่เปียเขาเปิดทีวีเขาเห็นที่พี่นุชโหลดลงไปแล้วก็อ้าวไปทำอะไรตรงนั้นน่ะอ๋อไม่มีคลิปลงก็เลยถ่ายตัวเองเอ็กซ์ไซส์ลงเขาบอกวิไปเต้นอยู่ตรงนั้น <laughs> ต้องบำรุงกำลังด้วย Ensure ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนค่ะ เอาไปถึงเวลาที่จะต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆท่านเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณโรส ขอบคุณป้าดา คุณยายโฉมและโบนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ